ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็สิโทรสัมภาษณ์ปู่สารคามเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สัมภาษณ์อยู่ห้องพระบ้านแอดมินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อันนี้ห้องพระบ้านแอดมินเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเฮือนค่ะพี่น้อง กลับมานอนเฮือนเนาะค่ะ คู่มื้อค่ำไสนอนหั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตยูทูบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ำไสนอนหั้นพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เลขปู่ก็เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ 3003 ของปู่สารคามเนาะค่ะ เฮาก็สิตามต่องวดไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ บัดนี้เฮามาไปสัมภาษณ์ปู่สารคามพร้อมๆ กันเลยค่ะ ค่ะ นมัสการค่ะปู่
เออ เจริญพร เจริญพร นั่นช่องของอันพรพารวย
ค่ะ กับสุพารวยค่ะปู่
พารวย ปู่กดเข้าไปยังไงคือบ่เห็นสุพารวยจักเทื่อเนาะ
<laughs> อยู่ใต้กว่าหมู่นะปู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นง่ายอยู่เด้ปู่
แล้วว่าจังได๋ไปว่าไปที่ก็มีแต่ผู้อื่นนะฮะ เบิ่งก็บ่เห็น
บ่ โอ้ย สิได้ไปนำกดให้ฮอดวัดพุ้นละเนาะบาดนี้
<laughs> บางทีงวดนี้เนาะ งวดนี้มันออกวันเด้อ งวดนี้เด้อ
ค่ะ แม่นปู่ ออกวันที่ 17 ค่ะ เพราะว่ามันติดกันกับวันมาฆะบ่ปู่ วันมาฆบูชาปู่ เขาเจ้าเลยเลื่อนค่ะ
เออ บัดนี้เลขมันก็ออกวันเก่าคือเก่า แต่ว่าเขาเลื่อนซื่อๆ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็มีส่วนของเกี่ยวของมันอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าบัดนี้ก็เลย ปู่เก่าวันนั้น วันที่ 16 น่ะมาออก
ค่ะ
เออ เขียนเลข เขียนเลขประจำวันพุธด้วย
ค่ะ เลขประจำวันพุธเนาะค่ะปู่
บ่วันพฤหัสเนี่ย เอาวันพุธ ผมเอาวันพุธนะ
ค่ะ
โอ้ แต่มันออกไปเลยวันพฤหัสบ่เอา ปู่บ่เอา
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เลขตั้งหลักก่อน
ค่ะ
เลขตั้งหลักเขียนเป็นอันตาราง
ค่ะ
เลขประจำวันพุธนี่หยัง
หกแถว
หกแถวเนาะปู่
เออ ขีดเป็นตารางหก เป็นสามช่อง เป็นหกช่องไหม
ฮะ
เป็นหกช่องไหม
เป็นหกช่อง
เออ มันจะมีช่องแรกก็จะมี 2 แล้วก็มี
ค่ะ
8 แล้วมี 4
ค่ะ
บาดนี้ 6 บาดนี้ 6 อยู่ละ 2 เนี่ย 642
ค่ะ เดี๋ยวเด้อปู่
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ค่ะ เอา
ช่องแรก
ช่องแรกมีหยังค่ะปู่
284
284 ค่ะ
6 642 บัดนี้
642 ค่ะ
เออ บัดนี้จับคู่บัดนี้
ค่ะ
จับคู่นี่ เลขวันพุธนี่ เลขวันพุธส่วนมากมันจะมา 28
ค่ะ
เอาโลด เอา 328
328 อันนี้สามตัวบ่บัดนี้ปู่
เออ อันนี้จับให้เราได้นี่
ค่ะ
จับให้แล้ว 328
ค่ะ 328
เออ บัดนี้ก็ บัดนี้ตัวอีกตัวหนึ่งก็ 603
603 โอ้ย เออ 03 มันสิมาหลอนอีกบ่ปู่
โอ้ย มาหลอนอีกตัว มันอยู่ในคำนวณของปู่เนี่ย
ค่ะ
อยู่ในคำนวณ
ค่ะ
ก็เสีย
ค่ะ
เป็นคำนวณของมันวันพุธ
ค่ะ
บาดนี้เลขมันคือออกตัวนั้นแล้ว มันสิติดตามมาอยู่ตัวนี้ แต่ว่าเอาไว้ มันเอาไว้แอบขี้เบิ่งนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นวันพุธ
ค่ะ
328
ค่ะ
328
แล้วก็
ตัวรองเนี่ย ตัวรองเนี่ย ตัวเด่นนี่ 603 เนี่ย
ตัวเด่น 603
เออ
328 นี่รองเนาะปู่เนาะ
เออ รอง ตัวรอง
ค่ะ
บาดนี้ นี่กัน เลขล่างมัน
ค่ะ อันนี้เป็นเลขบนเนาะปู่เนาะ
เออ เลขบน
ค่ะ
ผสมกัน 36006
ค่ะ
3003 นั่นล่ะ
ค่ะ ให้เขาเจ้าตัดเล่นเอาเนาะปู่เนาะ เฮาบ่ยายดอกค่ะ
เออ บ่ยายเพิ่นตัดออกก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้คือบ่ยาย ว่างั้นผู้คือบ่ยายจักซองนี่ คันยายนี่มันสิหลายตัว ผู้เรียกว่าอยากยาย คันยายก็ 30
ค่ะ
เจ็ดไปสิเตือนบอกสิล่ะ
ค่ะ โอ้ย คันพลาดแต้มเดียวปู่ ถ้าแต้มเดียวบ่พลาดนี่ คัน 7 ขึ้นเป็น 8 นี่ สามตัวตรงเลยนะปู่
เออ สามตัวตรงเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ มันหลุดแต้ม มันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะ ของปู่มันเป็น เป็น 307 มันออก 308 เนาะปู่เนาะ คันซั่นได้ทั้งล่างได้ทั้งบนเบิดเลยนะเนาะปู่ แต่ว่าก็ตัดเลนเขาเจ้าก็ได้ทั้งล่างทั้งบนคือเก่าล่ะปู่
เออ ก็ได้อยู่กัน
เพิ่นขึ้นลง
มาหาปู่นี่เป็นร้อยสายพุ่นน่ะ
ค่ะ
ผู้ได้ก็มี ผู้ได้ทีละ 200 ผู้ละ 500 ผู้ละ 1,000 ก็มี
ค่ะ
ขอบคุณหลาย
ค่ะ
เรียกว่าดีแล้วนะ ได้ค่าปลาทูแล้วเนาะ
ค่ะ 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 งวดนี้ก็สิได้คือเก่าเนาะปู่เนาะ
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ บัดนี้ เลขล่างนั่น
ค่ะ
เลขล่างนี่ปู่เอาตัวนี้เด้อ
ค่ะ
เอา 39
39
เออ 39
ค่ะ
39 กับ 39 39 กับ 29
ค่ะ
39 กับ 29
ค่ะ
เออ บัดนี้ อีกตัวหนึ่งมันชนกันนี่ก็คือ มันชนกัน มันชนกันหลายเด้ ชนกันหลายอยู่
ค่ะ
เออ 24 42 นี่ล่ะชนกันหลาย
โอ้ ค่ะ หลายหลายสูตรมาร่วมกันแล้วมันชนกันจังซี่บ่ค่ะปู่
เออ สูตร หลายๆ สูตรมันชนกัน มันชนกันอยู่นี่สามสูตรก็เลยเอาเป็น 42 ไว้นำเนี่ย
ค่ะ 42 24 นี่เนาะปู่เนาะ
เออ 42 ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เออ มันเอาซ้ำนี้ก่อนละ เพราะว่าอันญาติโยมเพิ่นพิจารณาเพิ่นเนี่ยเพิ่นดี
ค่ะ
ครับ ของเพิ่นแต่ว่าคำมันเคยออกสู่ 30 308 หรือว่า 306 หรือว่า 0 หยังก็ซ่าง ถ้ามันออกหลักนี่ส่วนมากมันสิออกหลักตัวเก่ามาแหม
ค่ะ
ตามตัวเด้อ สูตรประจำปี สูตรหยังก็ซ่างมันสิมาตัวนี้ล่ะ
ค่ะปู่ แล้ววันนี้โตเด่นกว่าหมู่นี่คือตัวใดคะปู่
603
603 บนเนาะ แล้ววันนี้ล่างเด้ค่ะปู่
ล่างนี่ 39
ล่างนี่เด่น 39 ไปเลยเนาะ
603 39 นี่ล่ะ ตัวเด่นมันก็ 328 กับ 42
ค่ะ แล้วบัดนี้
กับ 29 ไปนี่ล่ะ ตัวนึง
29 นี่เป็นตัวรองซะเนาะปู่เนาะ แม่นบ่
เออ ตัวรอง
ค่ะ 29 รองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ 29 รอง
ไม่ได้ดับ ว่าหันบ่ดับ งวดนี้ไม่มี งวดนี้แหละบ่ดับ
แม่นบ่ปู่
เออ มันก็ลง 8 เด้ 08 เด้
โอ้ มันดับบ่อยู่แม่นบ่ปู่
งวดนี้พออยู่บัดนี้ งวดนี้เอาอยู่เลย 7 บัดนี้
7 ดับ 7 อยู่เนาะปู่เนาะ
ดับบนเนี่ย
ดับบน
เออ บน 7
ค่ะ
บัดนี้เลขที่มาด้วยกันบัดนี้
ค่ะ
เลขที่มีมาด้วยกันก็มี นี่ปู่เขียนไว้แล้ว
ค่ะ
เออ มา 467
467 นะคะปู่
เออ
ค่ะ ค่ะ อันนี้บ่มานำกันดีๆ เนาะปู่เนาะ อันนี้
เออ
ค่ะ
เลขที่บ่มานำกันนะ นี่เลขหมู่นี่
ค่ะ
บ่กันจะ 227 นี่บ่มาเห็นบ่
ค่ะปู่
เออ นั่นล่ะ คือจับคู่บ่ได้มื้อนี้ เพราะว่าเลขที่บ่มานำกัน
ค่ะ
จังตัวตึกนี่ จังเลขปู่นี่ 284 ตัวหลักมันนี่ ตัวหลักนี่ บ่มานำกันเด้
ค่ะ
คันสองตัวมาได้อยู่สองตัว เลขสองตัว
โอ้ ค่ะ
เออ บัดนี้ก็จังอัน 642 นี่ 642 นี่ มันชนกันหลายเด้ เห็นบ่ 2442 นี่มันชนเด้
โอ้ ค่ะ ค่ะ ปู่
จังซี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้เลขอัน เลขสามตัวบัดนี้
ค่ะ
สามตัวเนาะ สามตัวนี่ตั้ง 3008
โอ้ 308 ค่ะ เดี๋ยวเขียนใส่น้ำให้ลูก
308
โอ้ ค่ะ 308 เนาะ เลขสามตัวปู่
เออ 308
ค่ะ
308 บัดนี้เฮาไล่มา 3 4 บัด
ค่ะ
ไล่ลงไป 34
34 ข้างล่างบ่ค่ะปู่
เอาไปเขียนลงมาล่างเลย ลงมา
ค่ะ ล่าง ค่ะ
3 4 5 6 จุดเบอร์ 6 สามคู่นะ สิเป็นสามคู่ จุดเบอร์ 6 ละ
ค่ะ
เออ บัดนี้ 0 0 แล้วก็ 1 2 3
0 0 ใส่ชื่อเลขไหนปู่ เลข 4 บ่
เวลาอันแล้วเฮาไล่ลงมาหาเฮาแม่ เขียนลงมา เขียนลงมาสินะ
ค่ะ อ๋อ เขียนเป็นตัวโตบ่ปู่ โอ้
เป็นตัว
อันนี้
3 แล้ว 4 5 6
โอ้ 3
0 1 2 3 สิแม่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเด้อปู่ อันนี้ค่ะ ทีมลูก อันนี้บ่แม่น ค่ะ ค่ะ บัดนี้ 1 นี่ไปต่อที่ 038 นี่บ่ปู่
หนึ่ง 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 เดี๋ยว หนึ่งเขาต่อศูนย์ลงมาให้มันเป็นสามเนี่ย สองสาม
ต่อเลข 0 หรือว่าต่อเลข 6 เลย
ต่อเลข 0 เนี่ย
ต่อเลข 0 เอาศูนย์ใส่นี่ลูก
บ่แม่น บ่ 3 4 5 6 แล้วก็ 0 1 2 3 ยาวลงมาเลยแม่นบ่
ยาวลงมาเลยแม่นบ่ปู่
ยาวลงมาเลย ยาวลงมา ยาวลงมาเลย
ค่ะ ถูกแล้วค่ะ ยาวลงมาแล้วค่ะ
มานี่ 8 แล้วก็ 9 0 1
เอาต่อใดค่ะ บัดนี้เอาต่อเลขใด
ต่อเลข 8
ต่อเลข 8 นะ ให้มาถือกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาเลข 1 นี่ต่อเลข 0 นี่ลูก 1 เนี่ยเอาลงมา ก็สิถือ
นี่
แม่น แม่น
1 1
1
เอาใหม่
เออ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ
3
เออ 3 4 5 6
308
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ขีดใต้ไว้ ขีดไว้ ขีดไว้
ค่ะ เดี๋ยวนะปู่ เอาแล้วก็ 0 มานี่ลูก
0
1 2 3 3 แล้วบัดนี้ 8 ได้ บัดนี้เอาหยังต่อปู่
901
901 ค่ะ
บาดนี้มันสิได้ 631
ค่ะ แม่นค่ะ
อันละ ตัวขีดเส้นแดงไว้เลย 631 นี่นะ นี่นะ ตัวเล่นน่ะ
โอ้ ตัวเล่นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขสามตัวค่ะ
เออ เลขสามตัว สูตรสามตัว โคตรสูตรสามตัว
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้สูตรสามตัวนี่ มันก็ใกล้เคียงกับ 603 เด้
ค่ะ ก็ขึ้น ก็ซ้ำว่าขึ้นแต้มหนึ่งเนาะปู่เนาะ
บาดนี้เขาว่าเลขสูตรนี่ สูตร 600,000 เนี่ย
สูตร 600,000 เหรอ เขียนไว้
เออ
ค่ะ
สูตร 600,000 เนี่ยนี่ โยมเขาเจ้าเนี่ย น้ำปูนี่ สามตัวนี่ 600,000 ว้าย ปีนั้นเขาเจ้าจนว่าหมดหนี้หมดสินจนว่า
ค่ะ
ปู่นี่บ่ได้หวังปีเปียวเงินเอาหยังนำญาติโยมนี่ บ่ได้ว่าแบ่งครึ่งกันเด้อ คันถือบ่ได้ว่าเด้ ปู่นี่บ่ว่าหยัง
ค่ะ
โยมมันมี ผู้เกิดมันมีใช้หนี้ใช้สินเพิ่น เออ เพราะว่าโยมนี่เพิ่นมีภาระหลายกว่าปู่ ปู่บ่มีภาระหลายดอก
ค่ะ
เออ
ค่ะ โอ้ สาธุ สาธุค่ะปู่ ค่ะ บัดนี้ข้าน้อย ฮะ
บัดนี้สูตรสี่ทิศเนี่ย เอาว่าสูตรสี่ทิศอ่ะ
สูตรสี่ทิศบ่ปู่ เดี๋ยวคลิปนี้เฮาเอาสูตรสามตัวก่อน เดี๋ยวแอดสิเฮ็ดเป็นคลิปใหม่ เพราะมันสิยาวเกินไปแม่ปู่
เออ เออ ก็ได้ ก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวสูตรสี่ทิศนี่เฮาสิเอาอีกคลิปใหม่เนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะ ค่ะ บัดนี้คลิปนี้แอดสิรบกวนปู่ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิ คันสิเอาคลิปใหม่ เดี๋ยวแอดสิตัดเป็น
เออ เออ เออ
ค่ะ
สรุปเลขเด้อ สรุป เอาสรุปอะ
ค่ะ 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 ปู่ ค่ะ สรุปเลยค่ะปู่
สรุปเลขก็ปู่สารคาม
ค่ะ
ต่องวด
ค่ะ
ต่องวด
ค่ะ
งวดที่แล้ว 0330 ก็เข้า
ค่ะ
โอ้ แต่เข้าล่าง
ค่ะปู่ ก็ถือว่าเข้าอยู่ปู่ เพราะมันมีติดมาเลยเด้
เออ
ค่ะ
เลขหลักมันก็มี 305 เนี่ย
ค่ะ
แล้วปู่ตัดออกมาจากกันบัดนี้ งวดนี้ปู่ก็ตั้งหลักก็มี 284
ค่ะ
642
ค่ะ
แล้วก็ปู่ก็จับเลขว่าให้ก็คือ 328
ค่ะ
ล่าง 24 เอ้ย 42
ค่ะ
ล่าง 42
ค่ะ
เออ ล่าง 42 328 ล่าง 42 มันสิหามกันมาเด้ คือยังศูนย์ ศูนย์เทิงๆ ศูนย์ล่างๆ เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่จับเป็นสี่อะ เลขรัฐบาลนี่เป็นสี่ มันเดี๋ยวว่านี่ เลขเด่นเฉพาะประจำปี
ค่ะ
03 เด้อ
ค่ะ
ประจำปีเด้ ประจำปี เลขพวกนี้บ่อยู่ในเครือข่ายอัน เลขอยู่ในเครือข่ายตารางเนี่ย
ค่ะ
เออ เป็นเลขประจำปีของปู่นี่คือ 603
ค่ะ
ล่าง 39
ค่ะ
แล้วก็เอาปู่เอา 92 ไปเป็นตัวรองนำ
ค่ะ
เออ นี่ก็มีตัวนี้แหละ แต่ว่าคันสิไปเอาวันพฤหัสเด้อ วันพฤหัสนี่ก็มันสิเด่นอยู่ประมาณจัก เลขวันพฤหัส ปู่จักว่าเดี๋ยวคลิปหุ้นก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ปู่ โอเค โอเค ค่ะ เดี๋ยวบัดนี้แอดก็ค่อยสิให้พี่น้องเพิ่นตามต่อไปก็คือเป็นเลขสี่ทิศเนาะปู่เนาะ
เลขสี่ทิศ แล้วก็เลขกัน เลขล่างนำแนวไปซี่ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดีสุดไปน้องแมว น้องแมวเต่าไปจังซี่
ค่ะ ค่ะ ปู่ ค่ะ เอาคลิปนี้ก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้ก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ด ค่ะ
ที่พารวย สุภารวยเด้อ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น บัดนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เป็นแสน
ค่ะ สาธุปู่
เอาไปหัน เติมน้ำมันไปหัน ต้องเติมน้ำมันเด้อ
ค่ะ
เออ เติมน้ำมันคน เติมน้ำมันรถนำ
ค่ะ ปู่ ค่ะ
ไปว่าเพิ่นไปนั่นเด้ จังให้เตี้ยกับโจกเงินท่านนั่นท่านนี่ไปเด้อ
ค่ะ แม่น เบิดเมืองปู่ เบิดเมือง ค่ะ
เออ เรียกว่าเราไปวัดนั่นก็อยากทานนั่นทานนั่น ทานนั่นทานนี่ไปก็บอกกาแฟ
ค่ะ
เออ ลุงยังหยังไปหั่นเด้อ
ค่ะ ปู่ ค่ะ
เออ ตอนนี้ก็นี่แหละก็คือ เอฟซีก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น ก็ปู่ก็มีแนวทางให้ก็คือ ตัวเด่น 603
ค่ะ
เด่นล่าง
ค่ะ
เด่นบน เด่นบน
ค่ะ
เด่นบน
ค่ะ
ตัวเด่นล่างคือ 39
ค่ะ ปู่ ค่ะ
แล้วก็รอง 328
ค่ะ
แล้วก็ล่างก็ 42
ค่ะ
แล้วก็ 29
ค่ะ
เออ ตัวนี้ละมี ตัวนี้แหละครับ แอฟซีก็พิจารณาเบิ่งเลขที่มาไว้ด้วยกันก็มี 4 6 7
ค่ะ
ครับ บนหลักหน่วยอย่างเดียว 7 เอาละ เห็นกับ ค่ะ ที่มีความเจริญ
ค่ะ
ให้ปังงวดที่ไปนี่อีกละ
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะปู่
เออ เจริญพร เจริญพรเด้อ โอ้ มา
ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ นี่ก็เป็นแนวทางต่องวดจากปู่สารคามเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ